ตรงไหนหน้าร้านหลังร้านสวัสดีร้านผ้าไหมค่ะ ไหนหน้าร้านหลังร้านอยู่ตรงไหนหน้าร้านทางนี้บอก อ้าว คุณแพทคะรบกวนหน่อยค่ะถ้าจะไปขายสินค้าต้องติดต่อใครถ้าจะมาขายสินค้าต้องติดต่อใครอบจบอก
จ้า
อบจค่ะติดต่ออบจเลยค่ะ อ่านี่อ้าวสวัสดีทักทายแฟนคลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้จากอำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองตำบล
ตำบลตะอองอำเภอเมือง
ตำบลอ๋อตะออง
วัดปราสาทจ้ะ
เอารู้ รู้จักพี่พี่ผู้ใหญ่ไหมเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันไหม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ศรีนวล
ศรีนวลคนละหมู่บ้านค่ะ
มีอะไรนำเสนอ อ๋อมีอะไรนำเสนอแปลกๆไหมอ่ะอันนี้อันนี้เพื่อนอันนี้
อ่ามีรายราชวัฒน์เลยค่ะ
อันนี้ทั่วไปอ่ะอันนี้ทั่วไปคนรู้จักแล้ว
จ้ะเป็นลายมัดหมี่พวกผ้าตะกอ
มีอะไรไหม อ๋ออันนี้ขอขอดูผลนี่หน่อยเร็ว
จ้าได้
แม่ค้าแม่ค้าดึงมาให้แพทหน่อยค่ะ แม่ค้าเดินมาแล้วก็เอาใส่กล้องหน่อยเร็ว อ่ะคนสุรินทร์นะคะคนสุรินทร์ต้องรู้จักผ้าไหมมันมีโฮ นะคะมันมีโฮมันมีโฮ นี่โฮสีดำโฮสีดำแล้วก็ แล้วก็สโรงสีหวานสโรงสีหวาน
เป็นผ้า
แล้วก็นี่ลายสมอ โอ้โหเดี๋ยวนี้แอดมินชำนาญแล้วเนี่ยอ่ะทางนี้ค่ะ ผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยลายอะไรคะท้องผ้า
จ้ะ ค่ะ
ลายอะไรคะ
นพเก้าค่ะ
นพเก้าน้อยนี่นพเก้านพเก้านี่เรียกว่านพเก้านะคะนี่นพเก้าอู้ลมหนาวเนาะโอ้ชอบจริงเลยกะ
จ้า <laughs> ลมพัดแบบสวยเลยค่ะ
โอ
มีหน้านางจ้ะ
้ มีนะน้ำเงินใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะสีออกโทนฟ้าแก่
อ๋อสวยสวยสวยจากตำบลตาอองนะ
ค่ะ
อืม ให้เขาดูอีกแล้วนี่ข้างในเนี่ยค่ะ
ค่ะดูได้จ้ะ
ขอดูขอดูหน่อย
ดูได้เลยค่ะ
นี่อ่ะขอดูหน่อย อันนี้ลายอะไรไม่รู้จักอยากรู้จัก ยายลายลายอะไรคะ
อันนี้ดอก
ดอกอะไรคะ
จ้ะดอกมะเขือค่ะ
ดอกอะไรนะ
ดอกมะเขือค่ะ
ทำไมดอกมะเขือเป็นอย่างนี้อ่ะ
อันนี้ดอกมะเขือแบบเนียนปูม
มะเขือมะเขือมะเขืออะไรนะ
มะเขือขาว
มะเขือขาวอ่าไหนขอดูหน่อยขยายหน่อยเร็ว
จ้า ขยาย
อ่านี่คนสุรินทร์เขาจะได้รู้ว่ามีมีผ้าไหมในตลาดเขียวนะ ไม่ใช่มีอ๋อสีเป็นเคมีเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เคมีค่ะ
เออ มีเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสี
ใส่ได้ทั้งสอง
ยกดอกลายเม็ดพริกไทยนะคะ
จ้ะ
มีหน้านางแต่ไม่มีชายคุยอ๋อแม่แม่ค้ารัดเอวสิ
<laughs>
โอ้แม่ค้ามีกระเป๋าเงินล้านไม่เอาออกเลย เออมันอยู่โดนแสงแล้วผ้าไหมสวยเนาะ
ค่ะ
มันออกเขียวเลยเวลาโดนแสงใช่ไหม
จ้า
เนาะ
เขียวตองค่ะ
อ๋อเขียวตองเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกเป็นดำ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อโดนแสงสวยมาก โอ้โหมากมากนี่แหละผ้าไหมมีมิติตรงนี้แหละ อ่ะตอนนี้ลายลายขอเจ้าฟ้ากำลังจะประกวดอยู่วันสองวันนี้เนาะ
ต้องการค่ะ
อ่าไหนดูซิว่าตำบลตาอองทอสวยไหมขอดูหน่อย
เป็นไหมบ้านนะคะ
อ่าเร็วไหมบ้านเส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมจุนหมดใช่ไหม
เส้นยืนก็จุนนี่แหละค่ะแต่พุ่งมาบ้านค่ะ
อ่าจุนไหมจุนไหมบ้านขั้วไหมบ้านอ่าไหนดูซิ นี่ค่ะขอเจ้าฟ้านะคะซึ่งก็คือ S ก็คือสิริวัณณวรีเนาะแล้วก็ทอยกดอกเม็ดพริกไทยอีกโอ้โห
ค่ะนี่ก็ สีธรรมชาติค่ะ
อ๋อสีธรรมชาติเหรอ
ครั่งค่ะ
อ๋อย้อมจากครั่งสวยเนาะ
ค่ะ
โอ้ไหนดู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 ความ
ย้อมมาสี่รอบ หนา
ความอ่าการทอนะคะเนี่ย โอ้สุดยอดงานของตำบลตาอองนี่ ไม่ธรรมดานะคะสุรินทร์
อันนั้นหมักโคลนค่ะโคลน
อ่าไหนมาโคลนไหนไหนมาดูซิ ไม่ค่อยได้มาเดินที่ตลาดนี้ว่าขายผ้าไหมเลยเนาะ
อันนี้หมักโคลน
อ่าไหนขอดูหน่อย
ขอเหมือนกัน
อ๋อหมักโคลน
แต่สีหมักโคลนจ้ะ
อันนี้ยังไม่หมักอ่ะให้คุณผู้ชมรู้ว่าเวลาเวลาย้อมจากครั่งเนี่ยคือสีหมักโคลน
ค่ะ อันนี้ก็ครั่งเหมือนกันแต่หมักโคลนจ้ะ
จะซอฟลงเนาะ อันนี้ไม่หมักอันนี้หมักพอหมักแล้วจะบังคับให้สีอ่อนลงได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่าสวยไหนไหนดูธรรมชาติจริงๆแต่ว่าทอทอแบบนี้นะตัวเอสจะมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนั้นจะเด่นกว่า
อันนี้มันถี่กว่า อันนี้ห่างค่ะ
อ๋อสวยสวยสวย
ค่ะ แต่แต่คนชอบนะคะ
อ่าแล้วแต่คนชอบจริงแหละ อ่าไหนครูลายนาคีสิ วันนี้นี่ขอดูลายนี้หน่อยนี่ นี่นี่ค่ะสีนี่ค่ะ อ่าให้คนคนผู้ชมที่อยู่คนเป็นคนสุรินทร์
อันนี้
มาเดินเที่ยวเล่นหน่อยนะ
ลายผีเสื้อ
ลายผีเสื้อ อ่าขอดูหน่อยวะ นะคะลงทุนครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาจะมาเดินนะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
นะครับถือเงินแสนเลยไม่วางกระเป๋าเลยเนี่ย
ไม่วางไม่วาง
อ่าไหนดูซิ
เดี๋ยวตั้งหาย
อ๋อนี่คือลายผีเสื้อเออผ้าไหมโดนแสงแล้วสวยเนาะ นี่ค่ะมีหน้านางเนาะ
จ้ะ
สวยมากอ่านี่มีอันนี้เป็นย้อมสีเคมี
ค่ะเคมีจ้ะ
พอดูอย่างนี้สดเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะเคมีสามตะกอ
จ้ะ
อ่ะแม่ค้าขายของก่อนอ่ะเชิญค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ให้แม่ค้าขายของก่อนนะ
ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
แม่ค้าขายของก่อนเดี๋ยวเรามาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ อ่า มาอีกเจ้าหนึ่งนะ อันนี้มาจากบ้านบัวขาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่า มาดูนะคะว่ามีลายอะไรบ้าง นะคะถ้าแอดมินตอบได้แอดมินจะบอกได้เลยเดี๋ยวนี้ช่ำชองแล้วนะ <laughs> อันนี้คือลายทางด่วน นะคะลายทางด่วน ทางด่วนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น โฮนะคะ โฮเคมี ทอยกดอกลายลูกแก้วแบบนี้เรียกว่าลายลูกแก้วนะคะ แบบนี้ลายลูกแก้ว นะแล้วก็มีด้านล่างเป็น รูปช้างนะคะ มีหน้านางนี่เห็นไหมตอนนี้แอดมินชำนาญแล้วเนี่ย หลังจากเมื่อก่อนความรู้เป็นศูนย์อันนี้ก็จะเป็นลายราชรถนะคะ สวยมาก นะคะผ้าไหมสุรินทร์สวยที่สุดในสามโลกแล้วก็ดังที่สุดด้วยเพราะว่า ทอทุกอำเภอแทบทุกตำบลมูลค่าการขายผ้าไหมจึงมีความหลากหลายนะคะอันนี้ก็จะ ทอ นี่น่าจะเป็นแปดตะกออ้อเดี๋ยวนะ ทอหกตะกอนะคะ นี่ลายอะไรไม่รู้ต้องเปิดดูนะคะ อ๋อเป็นนกยูงค่ะนกยูง นี่ลายนกยูงนะคะ อันนี้ เดาเอานะ ประตูวังหรือเปล่าแม่ค้าใช่ประตูวังไหมลายนี้ ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ ไม่ใช่ค่ะสีนั้นประตูวางสีม่วงชมพูนี่
อันนี้นี่นี่ลายอะไรนี่อะไร
อันนี้เขาเรียกลายไอ้คล้ายๆเป็น
อ๋อลายต้นสนอ๋อผืนนี้ลายต้นสน ลายต้นสนย้อมสีเคมีสามตะกอ นี่ค่ะ ลายต้นสนนะคะ ร้านนี้ลายอะไรคะแม่คะ นี่ลายอะไร อันนี้ลายประยุกต์อ่ะโอเคถ้าตอบถ้าไม่รู้ใช้คำว่าลายประยุกต์จบข่าว <laughs> อ๋อลายทางด่วนก็ด่วนๆเลยเนาะ โล่งๆเลยนะอ่า แล้วก็นี่ก็เป็นทางด่วนค่ะ ลายทางด่วน คนสุรินทร์นะคะมาเดินเล่นกันได้ทุกวันเสาร์นะคะก็มีร้านค้าผ้าไหมด้วยนะนี่คือลายทางด่วนนะคะ อันนี้ลายลายเม็ดอะไรคะดำๆเนี่ย สีดำอะไรคะสีดำเนี่ย
ไอ้นั่นจะเป็นไอ้ไอ้ลายลูกกาจ้ะ
อ๋อลายลูกกา ลายลูกกานะคะคนสุรินทร์ก็คือจินตนาการจากการเห็นสิ่งรอบตัวมาแกะเป็นลวดลายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลืม โอ้ร้อยสีพันลายค่ะมันจำยากค่ะผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลาย นี่นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูผืนนี้ดิ อันนี้รู้จักค่ะ นี่ลายตะขอค่ะ ลายตะขอ นี่ไอเมนรู้จักค่ะ ลายตะขอค่ะ ทอสามตะกอนะคะลายตะขอ ทอสามตะกอ มาซื้อกันค่ะคนสุรินทร์ราคาเบาๆค่ะ แม่ค้าจากอำเภอท่าตูมนะเนี่ยมาขายถึงในเมืองเลย นะคะ อันนี้จะเป็นลายเรือสุพรรณหงส์โอ้แอดบินชำนาญแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่จับผ้าไหมมานะคะ ช่วยเหลือร้านหลายร้านค้านะคะ อันนี้จะเป็นลายสุพรรณหงส์นะพี่เนาะถูกไหมเนี่ย
ลายเรือหงส์
เออเรือสุพรรณหงส์นะเนี่ยอู้ยหนูเก่งแล้วเนี่ย <laughs> อ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ลายนี่ก็สวยเนาะสีดำสีน้ำตาลเนี่ย อะไรมันเนี่ย อ่าไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้ทางด่วนค่ะทางด่วนลายทางด่วนนะ ลายทางด่วน อันนี้เป็นครามนะคะคราม อันนี้ครามเคมีใช่ไหม
เคมีค่ะ
ครามเคมีลายอะไรคะ ลายอะไรคะคุณพี่
อันนี้จะเป็นโคมไฟ
ลายโคมไฟระยะโคมไฟสามตะกอย้อมสีเคมีครามเลียนแบบ เชิงบนเป็นบายสีโอ้โห เหมือนเลยย้อมได้เหมือนนะคะสวยดี นะคะ สนใจก็มานะคะ นี่ค่ะประตูวังค่ะนี่แหละนี่คือประตูวัง นี่นะคะประตูวังสีชมพู ประตูวังนะคะ อันนี้มัดมีโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะพิกุลค่ะขออภัย เป็นลายพิกุลดอกพิกุลค่ะ มีเจือย นี่ค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ โอ้แอดมินเริ่มจำลายแล้วนะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ค่ะ นี่ลายประยุกต์แน่นอนนะคะนี่ลายประยุกต์ค่ะ ลายประยุกต์ค่ะอ่ากดไลค์มาแล้วสวยไหมผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลายไม่ซ้ำนะคะแล้วแต่คนจะแกะลายออกมา อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นเรียกว่าลายอะไรนะคะ <laughs> เยอะจริงๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอกมะเขือเนาะ อันนี้นี่ปากกาตรอบนะพี่เนาะ นี่ปากกาตรอบแน่นอนเลย ทอเครือสมอนะคะ นี่ค่ะทอเครือสมอ ทอเครือสมอ กาตรอบ สวยมากผืนนี้ สวยมากค่ะ อันนี้ลายน้ำไหลค่ะ แอดมินเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย <laughs> ลายน้ำไหลคือนำหัวหมี่แต่ละหัวหมี่นะคะมาทอติดกันก็เรียกว่าลายน้ำไหลนะคะ ทอสามตะกอย้อมสีเคมีค่ะ อ่ะสวยไหมกดไลค์กดแชร์นะคะมาเที่ยวทุกวันเสาร์ ที่ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์แต่ว่าตลาดนัดผ้าไหมก็มีนะคะที่ศาลากลางแต่วันนี้ศาลากลางจัดงานวันปิยมหาราชนะคะแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตอนนี้ไปอยู่ที่สวนรักนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายทำบรรยากาศให้นะคะแต่นี้เรามาที่ตลาด เขียวทุกวันเสาร์ที่ สวนใหม่นะคะสวนสาธารณะ นี่นะคะอันนี้ไม่ใช่ไหมนะนี่เป็นผ้าผ้าขาวม้าฝ้าย
เอาใครเอาเขาไปยกสองก็เลยไม่ตัดออก
นะคะ นี่ค่ะ
เขาขายพันห้า
อันนี้ลายอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็ได้นางสนมค่ะ
อ๋อนางสนมเดี๋ยวให้ดูนะคะนางสนม
นางฟ้านาง
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตั้งชื่อนางสนม มีคนถามหนูว่าเขาตั้งชื่อเฉยๆอย่าไปคิดเยอะค่ะว่าฉันไม่ใช่นางสนมฉันเป็นมเหสีฉันไม่ซื้อใส่หรอกอย่างนี้เด้อ
อันนี้เป็นลายหัวโปรหัวผู้ชาย
อ้าวอ่ามาดูในโอ้สวยสวยสวย
จ้าหัวโปรลายโบราณของท่าตูมเลย
โอ้ไหนขอดู สามตะกอ
จ้าสาม
โอ้ละออจะนับจะน้อยจะนาย
จ้าหัวโบราณ
โอ้เขาทำเล็กเลยเนาะโฮปลอแบบไอ้อะไรนะ
โปรโบราณเลยจ้ะ
เล็กสวยอ่ะเนาะ
มาได้ผี
มัดได้ทียิบเลยทอได้เก่ง ดูซิโคมห้าน่ะอย่างสวย
ผ้าทั้งล่างข้างบนเลย
เออแม่แอดมินเริ่มชำนาญแล้วหลังจากจับผ้าไหมมานะคะ สวยมากนี่งานจากอำเภอท่าตูมเนาะลมหนาวนะคะคุณผู้ชมวันนี้ลมหนาวจ้าลมหนาว
จะลอยแล้วเลย
จะลอยแล้วนะคะอันนี้เรามาดูนะคะผ้าไหมราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์ก็คืออัมปรมนะคะอัมปรม
อ่า อันนี้เป็นอัมปรม อันนั้นอลุงซีนกนิว
อัมปรม อันลุยซีนอันลุยก็คือลายไทยนั่นแหละค่ะ
ซีนนี่กนิว อลุยอะไร
อันนี้คือราชวัตรทอสีตะกอนะคะนี่คือราชวัตร
ระเบิด นั่นระเบิด
นี่ระนี่ระเบิดไหม
จะระเบิดงั้นเหรอ
ระเบิดเนาะอันนี้ราชวัตรอันนี้มัดมีโฮค่ะมัดมีโฮซึ่งเป็นราชินีแห่งผ้าไหมสุรินทร์คนสุรินทร์ต้องมีไว้สักหนึ่งผืนนะจ๊ะคู่กับผ้าไหมราชาคืออัมปรมนี่คืออาราชาราชา
อันนี้สมอ
อันนี้สมอเกิดมาก็เห็นแม่ใส่แล้วนะคะคนสุรินทร์คุณแม่ต้องใส่ลายสมอ
ไรสมอกันเลย
อ่าราคาเบาๆนี่ก็เป็นสะโรงไหมสุรินทร์เหลา
จ้า
นะคะ
ผ้าพื้นผ้าสียกดอก
นี่ ผ้าพื้นผ้าสีขอนำบัตรหน่อย
ตัวยังไงโทรหาได้นะคะ
ได้ได้ได้ค่ะได้นะคะ
อันนี้ลูกค้าต้องการสีไหนสีไหนก็
อ่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ ทางไหนดีให้รู้ว่า อ๋อมาไม่เยอะเนาะจะจะไม่เยอะเหมือนกับที่ตลาดนัดเพราะฉะนั้นตลาดนัดผ้าไหมต้องไปที่ศาลากลางนะคะแต่วันนี้ศาลากลางมีงานวันปิยมหาราชแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมเลยไปขายที่สวนรักนะคะท่านใดโอ้นี่คุณยายไฮไลท์อยู่นี่แหละ โมปินา
จ้ะ
มาจากอำเภออะไรจ๊ะ
เขาปีจานเฟือด
ฮะ
อำเภอสีโค
สีคอมายังไงนี่
มารถเยอะแยะ
ใครยายทอเองไหม หรือว่ายายรับเข้ามา
ลูกสาว ลูกสาวรับมาด้วย
ลูกสาวทออ๋อ นี่ลายปกติทั่วๆไปที่เห็นเนาะ
จ้ะ
อืม มีลายอันนั้นคืออะไรสีน้ำเงินสีม่วงคือลายอะไรคะยาย
ไหนนี่
อาจารย์ขอดูหน่อยสิ
อันนั้นนี่
น่าลายอะไรจ๊ะ ไหนดู ลายอะไร สามตะกอ
นี่จะทำ
ลายอะไรคะยาย ยายรู้จักไหม
รู้
รู้ไหม
รู้
อ่าลายอะไรคะ
นี่
คะ
นี่ทุ่ง
ค่ะ
ทุ่งวันวันทุ่ง
นั่นแหละตรงนี้เรียกลายอะไร
แต่นี่แหละเพราะว่าทุ่งนี่นี่
อันนั้นแหละเขาเรียกว่าลายอะไรท้องท่านะ
ปิงปลา ปิงปลาปิงลาดเนี่ยปิงปลา
ฮะ
รูปปิงลาด เขาทำรูปปิงลาด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
รูปแมลงสาบ
แมลงสาบ
จ้า โอ้ผม
อืม
จะซีมเนาะ
อู้ยยายซีมดีกว่ายายคือแม่ออดเดงเตหนูเด็กเทพ
ย่อมจะ จ้าย่อมจะซีม
อ๋อใจซีอ๋อใจซีมยายคนนี้แปลแปลล่ามอ้าวบอกว่าอะไรตรงไหนอีกตรงไหนอีก
วะ
ตรงไหนที่เป็นแมลงสาบตรงไหน
นี่ตรงนี้ นี่
ตรงนี้เป็นแมลงสาบอืม
จ้า แถวนี่
สวยนะนี่ทอจากอำเภออะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
บ้านจรพัฒน์
บ้านจารพัฒอำเภอศรีขอรภูมิ
เปิดที่ขอจ้า
นั่งรถไลมาสองแถวมาบ่
โอ้ส่งแถวเยอะแยะ
อู้ยายขยันจนนั่นนี่ผืนนี่ลายอะไรคะยาย
เหมือนกันเลย
บอกเหมือนกันอันอันไหนที่ไม่เหมือน
เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าคนละสีคนละสี
หนูเพิ่งเคยรู้มีลายแมลงสาบด้วยไหม
นี่จะมีเหมือนกันเนี่ย
<laughs> มีล่ามมาแปลให้ด้วย โอ้สวยนะยายเนาะ
นี่ก็เหมือนกัน
โอ
แต่ว่ามัน้คนละสีค่ะ
คนละสีเนาะ
จ้า
เออทอทอฟืมห้าสิบไหมเนี่ย
มีแต่ห้าสิบ
นะยาย ในนี้ทอฟืมห้าสิบหมดแล้วผ้ามันแน่นๆเลยนะเนี่ย
จ้า
นี่นะคะมาสนับสนุนผ้าไหมสุรินทร์ของเราสวยสุดในสามโลกแล้วก็ แบบราคาเบาๆนะคนขายคนทอเขาจะได้มีกำลังใจนะคะขอบคุณนะคะคุณยายเนาะ
จ้า
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตตัดการทอดสดนะคะเดี๋ยวจะไปตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บริเวณสวนรักเนื่องจากว่าวันนี้นะคะมีการจัดงานที่วันปิยะที่ศาลากลางเก่านะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่จัดทุกวันเสาร์ที่ศาลากลางย้ายไปสวนรักวันนี้นะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงของวันนี้ที่สวนรักนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายทำนะคะแต่ตอนนี้ให้ชมว่าตลาดตรงนี้เริ่มร้อนนะแต่เมื่อเช้าลมหนาวเลยนะ ขายดีไหมคะจะเก็บแล้วหมอ
ค่ะจะเก็บแล้ว
โอเค
ญาติมา
ย่านมา โอเคค่ะนี่นะคะเป็นบรรยากาศที่มาที่ตลาดนะคะ เรียกอะไรนะตลาดเขียว สวนใหม่ค่ะ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเราจะไปบรรยากาศที่สวนรักที่ขายผ้าไหมนะคะเพราะว่ามีงานที่ศาลากลางสวนรักจึงขายผ้าไหมในบรรยากาศร่มเงาเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันในคลิปหน้านะจ้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ